นกยักษ์โบราณที่เคยเดินอยู่บนผืนป่าแห่งนิวซีแลนด์เมื่อหลายร้อยปีก่อนกำลังจะกลับมาอีกครั้ง นกโมอา คือกลุ่มนกขนาดมหึมาที่ไม่มีปีก ซึ่งเคยอาศัยอยู่ทั่วนิวซีแลนด์ โดยหนึ่งในสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดคือ South Island Giant Moa ที่สูงถึง สามจุดหก เมตร และหนักถึง สองร้อยสามสิบ กิโลกรัม สัตว์ที่เคยเป็นเจ้าป่าแห่งเกาะใต้เหล่านี้ สูญพันธุ์ไปเมื่อกว่า หกร้อย ปีก่อน แต่วันนี้มีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการชุบชีวิตพวกมันกลับมาอีกครั้ง บริษัท Colossal Biosciences ซึ่งเคยเป็นข่าวไปทั่วโลกกับโครงการคืนชีพแมมมอธและไดวูฟ ได้ประกาศโครงการใหม่ผ่านการปลุกชีพนกโมอา ให้กลับมายืนหยัดบนแผ่นดินนิวซีแลนด์อีกครั้ง โดยใช้เทคโนโลยีการตัดต่อพันธุกรรม หรือ Genome Editing ผ่านการเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ โบราณในกระดูกโมอา กับญาติใกล้ชิดที่สุดในปัจจุบันอย่างอีมู และทินามู นักวิทยาศาสตร์จะใช้เซลล์ต้นกำเนิดการสืบพันธุ์ หรือ Primordial Germ Cell Culture เพื่อสร้างไข่และอสุจิจากพันธุกรรมที่ผ่านการดัดแปลง และนำไปฝังในไข่อีมู เพื่อเลี้ยงดูเอมบริโอของนกโมอารุ่นใหม่ โครงการนี้ยังได้รับการสนับสนุนโดย ศาสตราจารย์คายเดวิส นักโบราณคดีจากชนเผ่างาอีทาฮู และมหาวิทยาลัยแคนเทอร์เบอรี ความร่วมมือนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของวิทยาศาสตร์ แต่มันคือการปลุกชีพของอดีตที่มีความหมายทางจิตวิญญาณต่อชาวเมารี ซึ่งโครงการนี้ยังได้รับเงินสนับสนุนถึง สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากเซอร์ปีเตอร์แจ็กสัน ผู้กำกับ The Lord of the Rings และเจ้าของคอลเลกชันกระดูกโมอาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยครับ ศาสตราจารย์สจวตพิม นักนิเวศวิทยาจาก Duke University กล่าวว่า การนำสัตว์ที่สูญพันธุ์กลับสู่ธรรมชาติ เป็นสิ่งที่อันตราย และอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ฝ่ายอนุรักษ์บางคนชี้ว่า เงินเหล่านี้ควรนำไปช่วยสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในปัจจุบันมากกว่า ในขณะที่โคลอสซอลมองว่าการคืนชีพโมอา คือกุญแจในการฟื้นฟูระบบนิเวศให้สมบูรณ์ดังเดิม พวกมันคือผู้จัดการป่าที่เคยเปลี่ยนแปลงพืชพันธุ์ผ่านการกินและการเดินผ่านผืนดินมาหลายล้านปี เมื่อเราเห็นไดวูฟกลับมาแล้ว โมอาจึงไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป เราอาจได้เห็นสิ่งที่หายไปกลับมาสร้างความสมดุลให้ธรรมชาติอีกครั้ง นกยักษ์ไร้ปีกที่เคยเดินอยู่ใต้ท้องฟ้าบนโลกใบนี้จะกลับมายืนหยัดอีกครั้งได้จริงหรือไม่ หรือบางทีพวกมันอาจควรเป็นแค่ความทรงจำเท่านั้น